กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม มีทันโซ Channel <laughs> อันนี้เราอยู่ในอะไร Resident Evil 4 ครับ มันเป็นเนื้อเรื่องเสริมมั้ง เป็นเนื้อเรื่องของเอดา ก็รู้ดูก็รู้นะ
Separate ways.
<laughs> ไป ลุยกันเลย
The only reason I've taken on this mission
ก็ เนื้อเรื่องหลักผมเล่นจบไปแล้วก็มาไล่เก็บเนื้อเรื่อง
is to get closer to my own objective.
เสริม
No matter what happens, I can't let anyone figure that out. Of course, hiding in the shadows isn't my style.
ไม่รู้มันมีซับไตเติลข้างล่าง
I'll have to reveal myself to him and offer advice once in a while.
หรือเปล่า ไม่ได้เปิดไว้ เพราะเกมตั้งค่ามัน standard หมดเลย นี่ภาค4นะครับ ภาพแบบเก่าๆ มันเก่าอยู่แล้วเกมเด็กยุค 2000 เลยนุ้ย อุ้ยตอนไก่ จะกินต้มไก่โอ้ย ลีออนวิ่งผ่าน เอาไม่ใช่ลีออนเวดา เมื่อกี้มองผิดวะโอ้ มันจะเท่กันไปแล้ว โดนแค่นี้ตาย แต่พอเราเล่นเองแม่งเอากระสุนอัดหัวตั้งหลายเม็ด น
So I see you've managed to arrive at the village on time.
ี่ สำหรับใครที่ดู
Yes, but nobody remembered to roll out my red carpet.
พวก Resident Evil มาก็จะรู้ในตัวเมื่อกี้คือใคร
The villagers there are all being controlled. They automatically attack any intruders. Ring the church bell. That should quiet them down for a while.
Sounds like they're good, obedient boys and girls.
ก็มัน
Unfortunately, time is not a luxury we have.
จะว่ายังไงดีอะ
Gather as much information as you can about the parasites and finish off this little tour.
ในเรื่องเอดามันก็จะ แบบ ที่ลีออนมันเจอตอนเราเล่นในเรื่องหลักอะ นั่นลีออนไล่แล้ว
Leon.
ลีออนกำลังโดนกระทืบ มากดไงวะ ในเรื่องคือ เราต้องเข้ามาในโบสถ์นะครับ คือแบบ ยังไงอะ แต่ว่ายังไงดีวะ เคลียร์ก่อนค่อยพูด <laughs> แล้วหายยิงไม่โดน เนี่ยแม่งถึกชิบหายเลยนะเว้ย มา คือลีออนมันก็ยิงอยู่นะเว้ยแต่มันยังเสือกเดินมาหาเรา ไอ้ แต่ปืนไอ้นี่มันลั่นเร็วกว่าโอ้โหเต็มหน้าเลย บางงาน มีสเต็ปหลบหรือกูยิงไม่โดนเอง โอ้ปืนกระสุนมามึงอะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บของก่อน มีอะไรเก็บมั้งวะ คือลีออนกำลังยิงอยู่ รอตีนให้อยู่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าไอเรียมจะโผล่ป่ะ นั่น นั่นมาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำไอชิบหาย คือ ปีนตั้งนานมึงกระโดดลงมาใช่ อย่าหันมานะโว้ย คือเอดาแม่งวิ่งเร็วไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่ไปลุมลีออน เฮ้ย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  เออเออตายซะ ไอ้ชิบหายปืนกระสุน ดับดีดับของ ของก็ไม่ดับให้กู เหี้ย โอ้โห ป้าถือมาแต่ไกลเลยนะ No damage No damage เฉย คือมีให้กูขึ้นไปเก็บยังไง บ้านไหนอ๋อบ้านข้างบน อันนั้นอันนั้น เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  นี่อะไรวะครับเนี่ย เรื่อยๆกำลังยัดกะลีออนอยู่ข้างบน ปล่อยมัน เก็บของก็ดีฮะของไม่ยิงน้อยๆอยู่ฮะ เอด้าของน้อยมากอะ ไอ้พวกเวรนี่สปอยเรื่อยๆนั่น ลีออนโดนกระทืบแล้ว เออตายกูเฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นกระสุน โอ้ยิงไม่โดนอีก ไอ้ชิบหายแล้ว เอ้หลบ ไอ้เวนเอ้ย เฮ้ยมันจะแทงกูแล้ว ต้องวิ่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 งฝั่งไหนดีวะ ยิงหัวนะเว้ย ไม่ตายอีก โคตรเปลืองกระสุน ไม่ดรอปเลยด้วย เฮ้ยเชี่ยมาไงวะ เอาล้ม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  ไอ้เหี้ยมันมาเรื่อยๆปะเนี่ย เก็บกุญแจดีกว่าไอ้เหี้ย คือมันมายำเรื่อยๆเลยอะ อ๋อเดินโดดได้ปะเนี่ย โอ้โห หันมาลุมกูแบบ ไอ้เชี่ยนี่ก็ตามมากันเร็วๆ เอ้ยกูไม่ได้ถูก เงียบหาย ไอ้เรื่องกำลังกระทืบลีออนอยู่ <laughs> ลีออนก็กำลังโดนกระทืบ มันยิงอยู่ตรงไหนช่างมัน ไปดีกว่า <laughs> เวลาแต่เก็บของไปเยอะแล้วล่ะ ก็ถ้าถามว่าทำไม เอ๊ะนี่ ทำไมต้องเก็บของเหรอ มันไม่เหมือนลีออนเนี่ย เอด้าแม่งไม่เหมือนลีออน นี่ อันนี้เราเคลียร์เกม อ๋อชิบหายเก็บทับไปเลย เคลียร์เกมแล้วทำไม เนี่ย
Welcome.
แม่งแพงชิบหายเลยนะของอ่ะ
Got a selection of good things on sale.
เอ
What are you buying?
อกูรู้แล้ว ดูดิดูตังค์ดิ แม่งโคตรกดราคา เจ้าหาอะไรไปซื้อได้ดูดิ โอ้โห
What are you selling?
ดูตังค์ดิ
What are you buying?
ทีมปีอะไร12,000ไม่พอ11,000เอง
Come back anytime.
โคตรแย่ เอาเฮ้ยปกติมันมีไฟดิ มีไฟไหมพี่อะไรประมาณนี้ป่ะ เดี๋ยวเราจะโดนยำสองทางนะครับ ละ เอาเหี้ย เยี่ยมก็ถือเกิน เออ เออ ยิงหัวนะเว้ยอ๋อ <laughs> นี่เมานะเว้ยไม่ใช่จอยแม่งยิงไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอข้างใน ถ้าจะไม่ผิดนะ คือฮ่าฮ่าฮ่า ไอเชียยิงไม่โดน มองยากชิบหายเลย มาชิดประตู เพิ่มจะ drop อะไรดีๆ แล้วมันก็ไม่ drop เหี้ยว่ะ คือเล่นเอด้าเหนื่อยเหนื่อยมากในกุริออนเยอะ โอ้โหเปิดมามึงก็ง้างใส่กูแล้วอะ เออนี่หนึ่งเม็ด เออหนึ่งเม็ด ไอ้สามเม็ดแล้วนะ สี่ ยิงหัวนะเว้ย ห้า หัวมึงแข็งกว่าหมวกเหล็กทหารอีก โอเค แล้วกระสุนทุกอย่าง เออ ตังฟรีใครจะไม่เอาวะ เออ เห็นไหมข้างๆมีอะไรเดินมา เก็บตังค์ก่อนนี้เดลี่ ตรงนี้ อีกาตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยว ต้องเกียร์ไงวะเนี่ยใช่มัน น่ามีสเต็ปหลบ เข้ามุม ต้องเล่นมุมกับพวกมัน ไอ้ปืนยิงทะลุกำแพงเคยมาล่า ไม่ใช่ Resident Evil ทำไม่ได้เนี่ย <laughs> เออ เสียงยิงติด ไอ้หัวแม่งแข็งชิบหายเลยอ่ะ ไม่โดน ไอ้กระสุนหมดพอดีเลย เหี้ยวะ เมื่อกี้มันเก็บไปกล่องเดียว เนื้อเรื่องเอด้ามันเล่นยากเว้ย นี่ไงมาอีกแล้ว เพราะกูยิงมึงไม่โดนเลย โคตรเปลืองกระสุน เดี๋ยวมันต้องทำยังไงวะ เราต้องไป กี่ตัว โอ้โห อยู่เต็มกระบาลเลย มีอะไรมีกรีน ผสมกันก่อนยัง ใช้ไม่ได้ <laughs> รำคาญไอ้เหี้ย ไอ้พวกขวานสปอยเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ยผาย เอด้าไม่น่าใช้ปืนน่าใช้ขวานพวกมันไอ้เหี้ย เกิดเรื่อยๆเลยเวน ยังไงต่อวะ ทางนี้ วิ่งมาวิ่งมา เหมือนได้ยินเสียงจากข้างหลัง ไอ้เหี้ยนี่ขนาดมีทีมมันเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยพวกนี้นี่มัน ไอ้เหี้ยหัวแม่งแข็งยิบหาย รับดิ ของ 19 เมตรสุดท้าย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูฟันไม่โดน ไปไหนละ แกดกูได้ชิงไปไหน นี่ เพื่อนกระสุนยิบหายเลย โอ้ยเหี้ย 4 เม็ดกูยิงไม่โดน What นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มีดฟันไม่โดนนะท่าน ได้วะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันต้องฆ่า เพื่อเก็บตังค์หรือเปล่า <laughs> ช็อตกันยืนรอลอมโดนไหม <laughs> ง่ายๆ ไปเก็บของดีกว่า ตัวสุดท้าย มึงจะแทงกูไกลไปเปล่า นี่ถ้าลูกซองยิงหัวไม่ระเบิดนะ กระสุนเก๋แน่ คือไอ้ จะว่าไงเดีย เราไปไม่ได้ เราต้องเข้าโบสถ์ แล้วก็ไปโดนยำในโบสถ์ต่อ <laughs> ในเรื่องเอดามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่มันยาก เมื่อกี้แล้วแบบไม่ใช่ เนี่ย เราต้องมาเปิดไอ้นี่ มันอันไหนบ้างวะ จำได้ว่าเป็นตัว M อันหนึ่ง ยาวมัวยาวแล้ว นี่ไง ไปทางไหนวะ ปุ้ง ปุ้ง <laughs> อ๋อเฮ้ย no damage รู้สึกเหี้ยอะไรไปเนี่ย ยังดีที่มันยังไม่มีพวกกายล่าง มีพวกกายล่างงั้นเหนื่อย <laughs> แค่นี้กูก็เหนื่อยอะไรเงี้ย No damage เนี่ยที่ลีออนในเรื่องลีออนมันเปิดได้ <laughs> เอดาเป็นคนเอามาใส่ไว้ มาเป็นแก๊งเลย1 เมตร ระเบิดว่าหัว ของมัน drop เนาะเอดา ต้องเข้าไปใกล้ๆ แม่งเปลืองกระสุน เนี่ยใกล้ๆหัวมันยิงไม่ตายเลย No damage No damage เฉย ไอ้กระสุนหมดแล้ว เหี้ยวะ ดูดิ ของแม่งน้อยชิบหาย ไอ้เคลียร์ตรงนี้ก็น่าจะจบ part แล้วถ้าจำไม่ผิด โอ้โหมาเป็นแก๊งเลยเดี๋ยวทำอะไร เสียงอะไรวะ ต้องเล่นมุมไหม คือเสียงใครมันวิ่งไหม มันคิดว่านี่มันกันลูกปืนได้หรือไงว่ามือเนี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมมันสลับไปฝั่งนู้นนะ เอ้ยไม่ได้ขยับเมาส์เลยนะเว้ย สลับของแล้วกดแท็บเลยไม่ได้กระดิกเมาส์เลย ไม่เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวกระสุน ไม่ได้อะไรของแม่งขาดยิบหาย ไม่ได้ให้เก็บอ่ะ โอ้ปีนอย่างนาน กระโดดลงทีเดียวจบ นี่ มามึงล้ม นู่นมันยืนทำอะไรกันตรงนู้น อ๋อไอลีออนเป็นคนเปิด เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยเพื่อนกระสุนนี้ไป ไม่รับของให้กูหน่อยเหรอ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่ะ เอาเฮ้ย เชิญมันค่านี้มั้ง เกือบถูก เอ้า กูไม่ได้กดคอมแบทนะเว้ย มันตรงกลางมันไม่ใช่ตรงกลางมันข้างล่างนะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยว นี่ แดง ถูกแล้ว น้ำเงินไม่ใช่ นี่ อ้าว <laughs> ไม่ถูกเฉย เลยวะ คะแนนแดงดิ แดงไม่ถูก นี่ คิดว่านะ นี่ไงโห ระดับพี่แล้วเนาะโอ้ โหดเกิน คาซีน
Oh, la campana.
อ๋อ
Es hora de rezar.
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
Tenemos que irnos.
ลีออนบอกกูโดนกระทืบตั้งนานกูเอามึงจะเคลียร์
Lord Saddler.
รอสัตว์เลย แล้วลีออนก็มาบอกบิงโก้
Where's everyone going? Bingo?
Resident Evil Intro มัน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ part แรกก็ part นี้ตัดแค่นี้ก่อน ไอ้เหี้ยนี่มันก็ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งอันนี้ไม่ได้ดูเวลาไป <laughs> ก็เอาไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบาย